ทุกๆระดับความยาวของเส้นผมอ่ะมันคือระดับความมั่นใจของตัวหนูอ่ะมันยิ่งยาวเท่าไหร่ความมั่นใจหนูยิ่งมากขึ้นเท่านั้นอ่ะคือการโดนก้อนผมครั้งนั้นอ่ะมันทำให้หนูฝันร้ายฝันซ้ำๆจนมาถึงตอนหนูโตเลยค่ะและความฝันทุกครั้งที่มันย้อนมาเวลาหนูฝันร้ายอ่ะหนูจะตื่นขึ้นมาหนูจะจับผมอ่ะเฮ้ย เอ้ยยังมีอยู่ฝันร้ายนะแต่ตื่นมาฉันเชิดฉันมีแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมครั้งนี้มันไม่มี สวัสดีค่ะชื่อลูกหินนะคะธราดลนรพันลบค่ะตอนนี้เป็นนางแบบอิสระค่ะ
อ่ะเราทำอาชีพนางแบบมานานยัง
หนูเริ่มทำตั้งแต่ตอนปีหนึ่งค่ะตั้งแต่ตอนที่หนูแบบว่าผมหนูเริ่มเริ่มยาวไว้ผมบ๊อบอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มเข้าวงการตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ตอนนั้นหนูโดนก้อนผมคืออาจารย์เขาก้อนผมคือก้อนหนูข้างบนเลยข้างบนเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกมากๆลึกมากๆเลยถ้าจะแก้ผมอะก็คือจะต้องแบบว่าตัด skinhead อย่างเดียวเลยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันลึกมากเลยอะหนูเลยแบบทำไงดีกับชีวิตตอนนั้นหนูตั้งคำถามว่าถ้าเราแบบว่าไปตัด skinhead เลยไปตัดทรงนักเรียนเลยที่มันสั้นมากๆอะมันเราอาจจะรู้สึกแย่กับชีวิตเลยตรงนั้นเราไม่อยากไปโรงเรียนเลยก็ได้หรือเราไม่อยากเรียนหนังสือเลยก็ได้หนูก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจว่าหนูจะไม่ตัดผมจะไม่แก้ผมเพราะหนูไม่ตัดในครั้งนั้นมันทำให้หลังจากนั้นอ่ะมันทำให้หนูได้เริ่มคิดและก็เริ่มปลงกับชีวิตว่าแบบ ถ้าเราเลือกที่จะดื้อแบบนี้ไปตลอดอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราดื้อดื้อหรือว่าเราที่จะแบบว่าแหกกฎสุดท้ายเราก็ไม่สามารถได้ใช้ชีวิตที่เราอยากต้องการได้ งั้นเรามาแบบ ทำทุกอย่างให้มันถูกระเบียบไหมหรือว่าอะไรให้มันให้มันดีแล้วเราค่อยไปใช้ชีวิตตอนมหาวิทยาลัยที่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตตรงนั้นได้ คือการโดนก้อนผมครั้งนั้นน่ะมันทำให้หนูฝันร้ายฝันซ้ำๆจนมาถึงตอนหนูโตเลยค่ะและความฝันทุกครั้งที่มันย้อนมาเวลาหนูฝันร้ายอ่ะหนูจะตื่นขึ้นมาหนูจะจับผมอ่ะเฮ้ย เอ้ยยังมีอยู่มันก็จะเป็น feel แบบ ฝันร้ายนะแต่ตื่นมาฉันเชิดฉันมีแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมครั้งนี้มันไม่มีหนูหนูก็ได้แต่แบบร้องไห้ร้องไห้ค่ะ ก็คือปีสองได้สามารถใส่เครื่องแบบนักเรียนหญิงได้อย่างเต็มตัวค่ะได้ได้ไว้ผมได้ได้แต่งตัวตามที่เราต้องการได้ใส่เครื่องแบบตามที่เราต้องการแหละตอนนั้นหนูแบบวู้แต่งตัวสะบัดเลยตอนนั้นเพราะว่าหนูเรียนแฟชั่นแฟชั่นก็คือสามารถใส่กระโปรงแบบไหนมาเรียนก็ได้เราสามารถไปเอากระโปรงมือสองมา adapt ใส่กับเสื้อนักศึกษาก็ได้อะไรเงี้ยจะจะทำผมสีอะไรเราก็สามารถทำได้หมดเลยหนูเรียนได้ประมาณแค่สองอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะสุดท้ายโควิดลงค่ะพอช่วงโควิดประมาณสักสองปีนะคะที่หนูได้แบบเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยตอนนั้นหนูก็ได้แบบลองผิดลองถูกช่วงนั้นหนูก็แบบย้อมผมทำเคมีอะไรเงี้ยเปลี่ยนผมประมาณสักสามครั้งอะไรเงี้ยหนูแบบเห็น ad แล้วก็เล่น TikTok หนูเห็นผู้หญิงเขาแบบไปยืดผมการยืดผมแล้วเขาแบบว่าผมเขาแบบยาวขึ้นตรงขึ้นสวยขึ้นดูแบบมีน้ำหนักอะไรเงี้ยเวลาโดนลมมีน้ำหนักมากเลยหนูแบบมันอาจจะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราแบบผมเรากลับมาดีกลับมาสวยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นหนูแบบพยายามประโคม skincare ผมแบบ มากๆเลย มันก็ยังไม่สวย ตอนนั้นหนูก็เลยแบบลองไปยืดผมแล้วก็หนูไม่ได้เข้าร้านนะคะ หนูไปซื้อน้ำยายืดมาทำเองค่ะ หนูก็เลย test จากผมแฟนหนูก่อนค่ะ แฟนหนูผมตรงเลยค่ะโอ้ยยังไงผมฉันก็น่าจะออกมาสวย สรุปช็อตค่ะ ตอนนั้นก็เลยได้แบบมีสติแล้วก็ดูว่าผมมันช็อตถึงไหน เราจะได้ตัดมันถูก สรุปมันช็อตถึงติ่งหูค่ะ หนูก็เลยต้องตัดติ่งหูนับหนึ่งใหม่ปีหนึ่งเลยค่ะ นับหนึ่งใหม่แบบนับเลย ก็คือตัดพอตัดใหม่ปุ๊บหนูก็แบบโอเค เหมือนปลอบใจลึกๆนะคะ ว่าแบบ เราเป็นคนตัดผมบ๊อบไม่น่าเกลียด เราคนเราเป็นคนตัดบ๊อบแบบก็ดูดีอะงานการงานก็เข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบโอเคงั้นไม่เป็นไร ช่วงนั้นที่หนูกว่าจะ move on มันมาได้ หนูก็ร้องไห้ประมาณสามเดือนเลยค่ะ ทรมานมาก หนูแบบตื่นมาหนูร้องไห้แล้วแฟนก็พยายามแบบโหหนูแบบสุดๆอะพี่มัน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 เป็นช่วงชีวิตแบบคนรอบตัวบอกว่าอุ้ยตัดผมสั้นสวยนะอะไรอะไรดูดีนะเก๋นะอะไรเงี้ยแต่พี่เข้าใจความรู้ความรู้สึกลึกๆบ้านเราไม่ได้อยากผมสั้นอะมันเหมือนเราเราเก็บเงินเป็นล้านเป็นแสนสุดท้ายแล้วมันเหลือแค่ร้อยเดียวอะ ถ้าให้เลือกทั้งตัวหนูอะหนูรักผมเป็นอันดับหนึ่ง ผมหนูอะหนูใช้ทุกขั้นตอน แชมพูที่เรามาใช้ครีมนวด การหมักผมก่อนสระผมหรือการนอน เราควรที่จะมัดผมก่อนนอน การหวีผมเราควรที่จะหวีผมจากปลายก่อนไปกลางแล้วค่อยไปกลางหัว คือทุกระดับของเส้นผมเลย หนูเลยรู้สึกว่าผมหนูอันดับหนึ่ง คือแบบหนูเสียเงินกับผมหนูเยอะมาก
คือได้ใช้ Bevita ในการดูแลผมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช้อยู่ค่ะ
ลองเล่าหน่อยค่ะว่าตั้งแต่ก่อนใช้ระหว่างใช้แล้วก็หลังใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จากที่หนูใช้อะคันคันหนังศีรษะน้อยลง ผมร่วงน้อยลงทุกอย่างติ๊กถูกหมดเลย หนูแบบเลยดีใจมากๆที่ได้ใช้แล้วหนูก็ ไม่อยากที่จะเปลี่ยนใจ เมื่อก่อนหนูอะผมหนูร่วงห้าสิบเส้น ตอนนี้หนูแบบร่วงลดลงลงลง บางวันเหลือสิบเส้นห้าเส้น คือจากแบบจากห้าสิบลงมายี่สิบ จากยี่สิบลงมาประมาณวันละสิบหรือห้าเส้นอะไรเงี้ยหนูเลยรู้สึกว้าว ก็เลิศดีอะไรเงี้ย แล้วก่อนหน้าที่หนูจะจะจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ หนูก็ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมาก่อน ที่เป็นกระแสอะไรเงี้ย มันก็เห็นผลนะคะ แต่มันไม่เห็นผลเท่า เท่า Bevita ค่ะ ทุกๆระดับความยาวของเส้นผมอ่ะ มันคือระดับความมั่นใจของตัวหนูอ่ะ มันยิ่งยาวเท่าไหร่ ความมั่นใจหนูยิ่งมากขึ้นเท่านั้นอ่ะ สิ่งที่ทำให้หนูแบบผ่านทุกเรื่องไปได้คือตัวหนูเองเลยค่ะ หนูอ่ะอาจจะมีเป้าหมายในอนาคตนะคะ แต่เป้าหมายของหนูอ่ะ หนูจะไม่คาดหวังกับเป้าหมายที่หนูมีไว้ หนูจะตั้งความหวัง ที่ตัวหนูเองในแต่ละวัน ถ้าวันนี้หนูไม่มีความสุข พรุ่งนี้หนูต้องมีความสุข ถ้าพรุ่งนี้หนูไม่มีความสุข วันต่อไปหนูจะต้องมีความสุขให้ได้ คือหนูพยายามเคลียร์ความรู้สึก พยายามคุยกับตัวเองให้มากๆในแต่ละวัน หนูพยายามแบบก้าวข้ามผ่านไปในแต่ละเรื่องให้มันไวที่สุด เพราะหนูกลัวที่จะแบบจมปลักกับมัน แล้วมันจะแบบเป็นแผลฝังลึกของหนู หนูก็เลยแบบเลือกที่จะคุยกับตัวเอง แล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ค่ะ